เกษตรวิสัยซ้อมแผนรับอุบัติเหตุหมู่ช่วงเทศกาลสงกรานต์ เก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ส่วนราชการอำเภอเกษตรวิสัย จังหวัดร้อยเอ็ด ภาคีเครือข่าย ร่วมกันซ้อมแผนรับอุบัติเหตุหมู่ เทศกาลสงกรานต์ เจ็ด วันอันตราย ในช่วงวันที่ สิบเอ็ด ถึง สิบเจ็ด เมษายน โดยการบูรณาการเน้นการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วนในพื้นที่ ส่วนราชการ องค์กรการปกครองส่วนท้องถิ่น กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน อปพร อาสาสมัครกู้ภัย เพื่อกำหนดเป้าหมายดำเนินการในแต่ละพื้นที่ ให้ลดจำนวนครั้งของการเกิดอุบัติเหตุ จำนวนผู้บาดเจ็บ และผู้เสียชีวิตให้เหลือน้อยที่สุด เมื่อเทียบกับสถิติย้อนหลัง สาม ปี
หัวข้อหลักในการรณรงค์ใช้ชื่อว่าขับขี่ปลอดภัยเมืองไทยไร้อุบัติเหตุ มีเป้าหมายที่ทุกหน่วยงานร่วมบูรณาการในการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนของจังหวัดร้อยเอ็ด ซึ่งได้เน้นแก้ไขปัญหาใน สาม ประเด็นหลัก ก็คือมสามได้แก่ ลดอุบัติเหตุจากมอเตอร์ไซค์เมาไม่ขับ และก็ส่งเสริมการสวมหมวก นิรภัย โดยดำเนินการตามกรอบแนวทาง ห้า ด้านก็คือ หนึ่ง ด้านการสร้างเครือข่ายแล้วก็ขยายแนวร่วม สอง ด้านการ สร้างความเข้มแข็งกลไกการขับเคลื่อน สาม ก็คือการ รณรงค์ประชาสัมพันธ์ สี่ ด้านการบังคับใช้กฎหมาย ห้า ด้านการเพิ่มประสิทธิภาพและระบบกู้ชีพ
โดยเฉพาะวันนี้เป็นวันที่ เปิดทำงานวันแรกหลังจากหยุดมาสามวัน วันนี้ก็มีพี่น้องมาใช้บริการจำนวนมากนะครับ นั่นแสดงให้เห็นว่ามีพี่น้องเราหลายคนได้เดินทางล่วงหน้ามาก่อนที่จะถึงช่วงเทศกาลสงกรานต์ เพราะฉะนั้นเจ้าที่นะครับทุกทุกฝ่ายเนี่ยอาจจะต้องเตรียมพร้อมก่อนที่จะเริ่มเข้าสู่เจ็ดวันอันตราย ณ วันนี้เนี่ยน่าจะต้องมีการเตรียมพร้อมมาแล้ว นะครับ เพื่อที่จะรับสถานการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้น รถลาบนถนนท่านจะสังเกตนะครับ เยอะมาหลายวันแล้ว
ซึ่งการซ้อมแผนดังกล่าว ได้กำหนดที่สามแยกแคทวัน หน้าสวนสาธารณะเฉลิมพระเกียรติเทศบาลเกษตรวิสัย เมื่อเวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที โดยการวางแผนการซ้อมบนเทเบิลท็อป และการซ้อมจริงบนถนนปัทมานนท์
ครับในส่วนของสถานีตำรวจภูธรเกษตรวิสัยนะครับได้มีการจัดตั้งศูนย์ปฏิบัติการนะครับป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนนะครับ
ขอบพระคุณทางท่านนายอำเภอเกษตรวิสัยครับท่านชาติอารีพัฒน พัฒนไพบูลย์นะครับท่านประธานในพิธี
เป็นการตั้งจุด
ท่านให้เกียรติเดินทางมาเป็นประธานในพิธีเปิดนะครับแล้วก็
ตรวจนะครับตามเส้นทางหลักเส้นทางรองนะครับ ให้ความช่วยเหลือประชาชนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการสอบถามเส้นทางนะครับ
ให้โอวาทนะครับ เป็นขวัญกำลังใจให้กับผู้ปฏิบัติหน้าที่ในช่วงเทศกาลสงกรานต์
หรือ ผู้ขับขี่นะครับที่ขับรถจากทางไกลนะครับผ่านเส้นทางหลัก
เชื่อได้ว่านะครับทุกๆท่านนะครับทุกๆคนนะครับแต่ละหน่วยงานมีภารกิจ
ที่มีอาการอ่อนล้าเหนื่อยเพลียนะครับ
ของแต่ละหน่วยงานนะครับเพื่อที่จะ
ให้พักผ่อนยังจุดที่เราตั้งจุดบริการนะครับเพื่อความปลอดภัยของผู้ใช้รถถนนที่สัญจรไปมานะครับ
ดูแลพี่น้องประชาชนนะครับในช่วงเทศกาลสงกรานต์นี้นะครับ
แล้วก็ในเรื่องของการบังคับใช้กฎหมายนะครับ
ขอบพระคุณท่านสาธารณสุขอำเภอเกษตรวิสัยนะครับท่าน
ก็จะมีการ ตั้งจุดตรวจนะครับตามเส้นทางหลักเส้นทางรองมีการ
ภาค แอนเบิร์นนะครับ
กวดขันนะครับเรื่องวินัยจราจรนะครับมีการ
ท่านปลัดอาวุโส ท่านว่าที่ร้อยตรีถากุลกันวิจัก
จับกุมนะครับผู้ที่ฝ่าฝืนจราจรนะครับ
นะครับ
อย่างมีการใช้เครื่องตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์ในในเส้นเลือดนะครับในระดับเลือดนะครับ
ท่านรองนายกเทศมนตรีตำบลเกษตรวิสัยนะครับวันนี้
แล้วก็ขอประชาสัมพันธ์ฝากไปยังพี่น้องชาวอำเภอเกษตรวิสัยนะครับเมื่อท่านมีความจำเป็นจะต้องดื่มนะครับเครื่องดื่มนะครับ
ท่านนายอำเภอท่านประธานในพิธีท่านบอกว่า
ก็ขอความกรุณาให้ท่าน เมื่อท่านดื่มแล้วนะครับก็ให้สังสรรค์กันที่บ้านนะครับ
เสร็จแล้วนะครับ ให้เจ้าหน้าที่ทำ
ไม่จำเป็นอย่าขับขี่ยานพาหนะออก
ไปไปที่โรงพยาบาลด้วยนะครับไปทำแผลลวกนะครับ
ไปข้างนอกนะครับ
ถ้าเผื่อเป็นอุบัติเหตุเดี่ยวนะครับเราก็จะให้การรักษาแบบทั่วไปนะครับผมแต่ว่าถ้าเผื่อเป็นอุบัติเหตุหมู่นะครับ ที่โรงพยาบาลเราก็จะมีการซ้อมแผนเบื้องต้นว่าแบบแบบนี้เข้าเกณฑ์ของอุบัติเหตุหมู่หรือเปล่านะครับถ้าเผื่อเข้าเกณฑ์ของอุบัติเหตุหมู่ ถ้าเผื่อเป็นแบบถ้าเผื่อทางเวรของห้องฉุกเฉินถ้าเผื่อดูดูดูแลได้เราก็จะให้ดูแลนะครับผมแต่ว่าถ้าเผื่อแบบมันเกินกำลังที่เราจะดูแลได้เราก็จะมีแผนแบบเรียกกำลังเสริมก็คือเป็นบุคลากรในโรงพยาบาลในทุกแผนกเลยนะครับผมมาช่วยกันดูอุบัติเหตุหมู่นะครับผมเพราะว่าทรัพยากรไม่พอครับผม แล้วก็จะมีการแบบแบ่งหน้าที่กันนะครับผมแล้วก็แบ่งตามสีตามความฉุกเฉินของคนไข้นะครับผมก็เป็นสีแดงสีแดงคือฉุกเฉินมากนะครับผมแล้วก็มีสีเหลืองก็คือแบบเร่งด่วนนะครับผมแล้วก็สีเขียวเป็นคนไอเป็นคนไข้ที่ค่อนข้างดีเดินได้อะไรประมาณนี้ครับแล้วก็จะมีการแบ่งแล้วก็มีการ ไอบริหารจัดการว่าแบบคนไข้คนนี้ควรไปที่ส่วนไหนอะไรประมาณนี้ครับผมแล้วก็จะนี่มีการดูแลต่อถ้าเผื่อเป็นสีแดงถ้าเผื่อเราดูแลเราดูแลได้ไม่ไหวเราก็จะมีรถฉุกเฉินแล้วก็มีพยาบาลส่งต่อไปที่โรงพยาบาลร้อยเอ็ดนะครับผมถ้าเผื่อเป็นสีเหลืองที่เราดูแลได้แล้วก็จะ ทำเรื่อง แอดมิดขึ้นไปที่หอผู้ป่วยในครับผมถ้าเผื่อเป็นสีเขียวนี่ก็จะ รักษาแล้วก็ รักษาแล้วก็ให้กลับบ้านครับผมครับ ครับ
โดยเน้นการแก้ไขปัญหาใน สาม ประเด็นหลัก สาม ม อันได้แก่ ลดอุบัติเหตุจากมอเตอร์ไซค์ เมาไม่ขับ และส่งเสริมการสวมหมวกนิรภัย โดยดำเนินการตามแนวทางกรอบ ห้า ด้าน หนึ่ง ด้านการสร้างเครือข่ายและขยายแนวร่วม สอง ด้านการสร้างความเข้มแข็งกลไกการขับเคลื่อน สาม ด้านการรณรงค์ประชาสัมพันธ์ สี่ ด้านการบังคับใช้กฎหมาย ห้า ด้านการเพิ่มประสิทธิภาพระบบกู้ชีพ ทั้งนี้ได้มีภาคประชาชนเข้าร่วมสังเกตการณ์ในการซ้อมแผนเพื่อลดอุบัติเหตุทางถนน ซึ่งอาจจะเกิดขึ้นในช่วงเทศกาลสงกรานต์ในครั้งนี้ ผลการปฏิบัติเป็นไปด้วยความเรียบร้อย